สวัสดีครับ ตอนนี้ก๊อกก๊อกนิวก็มารับประทานอาหารนะครับ อยู่หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะครับ กับน้องนัท
สวัสดีจ้า
นะครับ แล้วก็
เสือพาไปครับ
พี่เสือพาไปนะครับ
ฟ้าหลังฝน Channel ด้วยนะ
ครับ
โอ้ป้าชูแบงค์อะไรอะแบงค์ร้อยหรือแบงค์พัน
อาหารนี้เป็นอาหารจากไหนครับพี่เสือพาไป
ไม่มีเลย
เป็นผู้มีอุปการะคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับจาก
ครับ
คุณปานนะฮะคุณปานติดต่อมาทางช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกครับทำอาหารมาเลี้ยงยูทูบเบอร์แล้วก็ ช่างที่ทำพญานาคครับผม
อืมครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
อาหารมีอะไรบ้างครับวันนี้น่าทานมากเลย
อันนี้แจ่วเห็ดใช่ไหมครับ
อันนี้แจ่วเห็ด
ครับส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆนัวๆครับ
อืม
ไก่ย่างนะครับผมแล้วก็ลาบปลาดุก
ไก่ย่าง ล่ามปลาดุก
ผักลวก
อ๋อผักลวกแล้วก็ผักสะเดาเนาะ
โอ้ สะเดานะครับอร่อยมากครับ
เป็นอาหารแบบบ้านๆเรานะครับ
ครับใช่ครับ
อร่อยมากนะครับ วันนี้ก็ก๊อกนิวก็ถือโอกาส มากินข้าวนะครับ กับพี่เสือพาไปกับน้องนัทนะครับ ฟ้าหลังฝน Channel นะครับ ที่อยู่หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะครับ นี่ บรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับ พ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่เอามาส่งถึง หมู่บ้านยูทูบเบอร์เลยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ แล้วก็ตักมารับประทานกันอร่อยมากครับ
อร่อยมากครับสะเดามีประโยชน์นะครับ
ครับ เป็นอาหารมื้อแรกนะครับ นี่ก็ก๊อกนิว
มื้อกลางวัน กับเช้ารวมกัน
<laughs> คือเป็นมื้อแรกที่เราได้มารับประทานร่วมกัน
อ๋อใช่ครับ
ครับ ก็คือพี่ก๊อกก๊อกกับพี่เสือพาไปเนี่ยนะครับ ก็ได้มานั่งรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ กับ น้องนัทด้วยนะครับ
ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ
ครับ
จะเห็นวิวป่าไผ่นะฮะด้านหลังนะครับ
นี่ครับ เป็นวิวครับ วิวสวยๆหลังร้านนะครับ ด้านล่างก็จะมี
ลำธาร
ลำคลองครับลำธารแต่น้ำไม่มีเนาะ
หน้าฝนครับตรงนี้จะสวยมากครับอยู่หลังบ้านลุงพลเลยครับ
ครับ ครับ นี่แจ่วเห็ด เห็ดฟางเนาะแจ่วเห็ดฟางกินกับนึ่งผักยอดอวบๆเนี่ยนะครับ
เห็ดฟางจากเห็ดฟาง
สุดยอดของอาหารเลยนะครับ มาครับ FC ทุกท่านมากินด้วยกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้ามารับประทาน แบบต่อเนื่องนะครับ เรื่อยๆนะครับ คุณป้าครับ รับประทานอาหารด้วยกันครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับอาหารจากพ่อผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับ
ป้าทานก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อ๋อครับ อะไรนะครับคุณยาย ครับ ขอบคุณมากครับ <laughs>
คุณป้ากลับก่อนนะคะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ คุณป้าครับ
ค่ะค่ะ
คุณป้าขอโทษนะครับ คุณป้ามาจากไหนครับ
วานอนค่ะ
อ๋อวานอนอ๋อสกลนครด้วยกันเนาะ
สกลนครด้วย
ครับผมครับ ขอบคุณมากนะครับ คุณป้า โอ้กินกันน่าอร่อยอร่อยมากเลยนะครับ
อร่อยด้วยเผ็ดด้วยครับ
นั่นดูพี่เพชรนะครับ พี่เพชรกินส้มตำ
อันนี้ลาบปลาดุก
เป็นส้มตำปูเนาะ
ค่ะปูปลาร้าค่ะ
ครับปูปลาร้า
อันนี้ปลาดุก
อันนี้ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกอร่อยมาก
อันนี้ก็ดูซิดูหุ่นเขาก่อนครับนั่น
หนูออกจะหุ่นดีผอมสูงสูงยาวเข่าดีนะคะหนูอะ
โอ้เกือบล้ม
สูงยาวเข่าดีเกือบล้มเกือบล้ม
ครับอันนี้ก็พี่เสือครับ
ค่ะ
นี่
อัน
กินสะเดา
ค่ะ
สะเดาหวานไหมพี่เสือ
หวานครับ
เออมันใช่ไหม
มันเขาเรียกสะเดามันใช่ครับ
มันไม่ขม อืมครับ
ใช่มัสดาวรูดค่ะ
นี่ครับ นี่แหละครับ คือบรรยากาศรับประทานอาหารร่วมกัน
ค่ะ
นะครับของ
เรา เรายังรักและ
พี่ก๊อกก๊อก
ค่ะ
ครับกันแล้วก็น้องนัท
เรายังรักและก็สามัคคีกันอยู่
และพี่เพชรแล้วก็พี่เสือพาไปนะครับ
เตือนโทษเด้อเอานั่นมาหน่อย
เป็นบรรยากาศม่วน
หยัง
ไข่ลูกเขย
ชื่นนะครับของ
โอ้ลืม
มากินกับสะเดาได้
ยูทูบเบอร์นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ไปกินรวมกันอยู่ทางโน้นก็มีครับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ร้านป้าซอครับ เรายังรักกันดีเนาะ
ค่ะเรายังรักกันดีค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่นี่ก็คุณป้าที่มารับประทานอาหารอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาชมว่า ยูทูบเบอร์มารยาทดีเนาะนิสัยด
ใช่ใช่
ี
ถ้าถ่ายใครก็ต้องขอค่ะ
เนี่ยครับ เพราะว่า เราขออนุญาตเวลาเราถ่ายอย่างเงี้ยครับ เราทักทายเราก็คุย
ใช่ ใช่
กับ คุณป้าที่มานั่งรับประทานอยู่เนี่ยดีนะครับ
ใช่ ใช่
คุณป้าก็ชมมาครับ
ใช่ เราโดนกระแสต่อต้านเยอะค่ะเราต้องสู้ค่ะ
ครับ มาครับมารับประทานอาหารพี่เสือเอ้ยพี่เพชรครับ ชวน FC มารับประทานอาหาร
มีอีกหนึ่งเมนูครับมีหนึ่งเมนูครับ
อ่ะ
อ๋อมีอีกหนึ่งเมนู
อันนี้เราทำกันเองครับ
อ๋อไข่
ไข่ลูกเขยครับ
ไข่ลูกเขยค่ะ
ลูกเขยครับ นี่ไข่ลูกเขยนะครับ พี่เสือทำพี่เสือทำเหรอ
กินกับกระเดาได้
อ๋อใช่เมนูนี้กินกับสะเดาได้ลืมไปนะฮะ
ครับ อันนี้ สะเดาเหมือนกับกินกับสะเดาหวานนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นะครับนี่ครับ
โอ้ลืมนึกนี่
เรามีสะเดา
นะฮะน้ำปลาหวาน
สะเดาน้ำปลาหวาน
เดี๋ยวก็ขอตัวรับประทานก่อนครับคราวนี้เดี๋ยวไม่ทันน้องนัท
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันหนูนะคะอ๋อ